พี่บอล
ใช่แล้วครับ หลายคนที่ติดตามอยู่นะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานนะฮะวันนี้มีแรงงานหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานสี่สัญชาติเนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจเรื่องของการต่อใบอนุญาตทำงานของแรงงานสี่สัญชาตินะครับวันนี้วันสุดท้าย
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบสาม กุมภาพันธ์ถ้าเราไม่ต่อ
วันสุดท้ายแล้วนะ
น้องนุ่นถ้าเราไม่ต่อ
ทำไงอ่ะ
จะเกิดปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็จะเดือดร้อนยังไงบ้างทั้งนายจ้างต่างๆด้วย
ค่ะ
วันนี้ครับอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะฮะต้อนรับเลยดีกว่าครับ ท่านอธิบดีกรมการจัดหางานครับ ท่านสมชายมรกตศรีวรรณครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับคุณ
ค่ะ
ครับ
กันและคุณจามจุรีครับสวัสดีผู้ฟังทางบ้านครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านอธิบดีบอกว่าวันนี้ยุ่งมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว
คนเยอะคนเยอะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่มีการให้มีการต่ออายุใบอนุญาตทำงานสำหรับแรงงานสี่สัญชาตินะครับทั้งเมียนมาลาวและกัมพูชารวมถึงเวียดนามด้วยนะ
ค่ะ
อ่ามีเมียนมามีลาว
ครับ
มีกัมพูชา แล้วก็มีเวียดนาม
ค่ะ
สี่สัญชาตินะครับ นี่ ถามถึงเรื่องของการต่อใบอนุญาตการทำงานของแรงงานต่างด้าวนิดนึงครับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนี่ยเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยคือมีเหมือนกันทุกปีไหมครับท่านครับ
ครับ จะเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับไอตัวแรงงานต่างด้าวสี่สัญชาติ
ครับ ครับ
ที่ใบอนุญาตทำงานหมดอายุวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งแรงงานต่างด้าวในกลุ่มนี้นะครับที่หมดวันนี้นะครับก็จะมีอยู่สักประมาณ
ค่ะ
หนึ่งล้านคนด้วยกันนะครับ
โอ้โห
หู
หมด
นะฮะซึ่งต้อง
เยอะทีเดียว
หมดพร้อมกันเลย
ดำเนินการต่ออายุ
อืม
ครับ
เชิญต่อเลยครับ
สำหรับกลุ่มนี้นะฮะต้องดำเนินการต่ออายุภายในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วที่ผ่านมาค่ะในส่วนของหนึ่งล้านคนนี้เขาได้ทยอยมาเรียกว่าต่อใบอนุญาตกันมากน้อยขนาดไหนอะคะ
จริงๆแล้วการต่ออายุเนี่ยเราเริ่มกันมาตั้งแต่เดือนธันวาคมเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ก็ทยอยต่ออายุกันมาเรื่อยๆนะครับตัวเลขณวันนี้ก็มีการยื่นต่ออายุไว้แล้วประมาณ หกแสน คนเศษนะครับก็ยังเหลืออีกอีกหลายแสนคนเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบทั้งสถานประกอบการและตัวแรงงานต่างด้าวนะครับครับ
อืม โอ้ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าไม่มาต่อภายในวันนี้
ค่ะ
ทั้งนายจ้างเองแล้วก็ตัวลูกจ้างที่ไม่ต่อเนี่ยมันจะมีผลกระทบหรือว่าผลเสียอะไรเกิดขึ้นบ้างอะครับท่านครับ
ค่ะอีก
คือคือในส่วนของแรงงานต้องพูดถึงแรงงานก่อนนะครับ
อ่า
คือแรงงานต่างด้าวเนี่ยครับถ้า ต่ออายุไม่ทันภายในวันนี้นะครับ
ครับ
สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาก็คือ
อืม
การอนุญาตให้อยู่ของแรงงานต่างด้าวคนนี้ก็จะสิ้นสุดลงทันทีนะครับประเด็น
อืม
อืม
ที่สองครับก็คือตัวการอนุญาตให้ทำงานนะครับก็จะสิ้นสุดลงเช่นกันนะฮะจะทำให้ตัวแรงงานต่างด้าวกลายเป็นผู้
ค่ะ
อยู่ในประเทศไทยโดยการอนุญาตให้อยู่สิ้นสุดลง
อืม
แล้วก็ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานทันทีนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ในส่วนของแรงงานนะครับในส่วนของสถานประกอบการหรือนายจ้างที่ว่าจ้างก็จะมีความผิดนะครับก็คือให้คนต่างด้าวนะครับที่การอนุญาตให้อยู่สิ้นสุดลงเนี่ยอยู่อยู่กับตนเองนะครับนะฮะประเด็นที่สองครับก็คือให้ตัวแรงงานต่างด้าวซึ่งใบอนุญาตทำงานสิ้นสุดลงทำงานกับเรา
อืม ครับ
นะครับก็จะมีความผิดตามกฎหมายทันทีนะครับ
ค่ะ
อืมผิดทั้งตัวนายจ้าง
อืม
ผิดทั้งตัวลูกจ้าง
ใช่ครับ
ค่ะแล้วโทษโทษของความผิดมียังไงบ้างคะท่าน
คือในส่วนของแรงงานต่างด้าวนะครับก็จะมีโทษปรับนะครับปรับตั้งแต่ ห้าพันถึงห้าหมื่นบาทนะครับ
อืม
ค่ะ
นะครับในส่วนของแรงงานต่างด้าวครับนะฮะส่วนนายจ้างนะครับก็จะปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อการจ้างคนต่างด้าวหนึ่งคนนะครับ
อืม
นะก็จะคูณคูณจำนวนเข้าไปเลยนะครับสำหรับนายจ้างถ้าจ้างคนเดียวก็ปรับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะครับต่อคนถ้าจ้างสิบคนก็เอาสิบคูณเข้าไปนะครับเป็นค่าจ้างค่าค่าค่าปรับที่นายจ้างจะต้อง
อืม
จ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นความผิดของตัวนายจ้างและและแรงงานต่างด้าวครับผม
อ่า นี่เราทราบแล้ว
ส่วนในส่วนของแรงงานต่างด้าว
ครับ
ยังไม่พอนะครับ
ครับ
ถูกดำเนินคดีแล้วยังจะต้องถูกผลักดันออกนอกประเทศทันทีเช่นกัน
อืม
โอ
นะครับนะฮะ
้ นี่ทั้งถูกดำเนินคดีด้วยและถ้าไม่ต่อปุ๊บก็ถูกผลักดันออกนอกประเทศทันที
ค่ะ
มาย้อนกลับในส่วนของขั้นตอนกันบ้างดีกว่า การต่ออายุเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับท่านอธิบดีครับ
คือในการต่ออายุนะครับกรมการจัดหางานมีช่องทางให้ต่ออยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางหลักเลยนะครับก็คือการยื่นคำขอผ่านแพลตฟอร์ม
ครับ
อี เวิร์คเพอร์มิท ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของเรานะครับซึ่งเราเปิดให้ยื่นผ่าน
ค่ะ
แพลตฟอร์มนี้จนถึงห้าทุ่มของวันนี้นะครับ
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งครับก็ถ้าไม่สะดวกจะยื่นผ่านแพลตฟอร์มนะครับก็ยื่น
อืม ค่ะ
ผ่านสำนักงานจัดหางานของเราที่อยู่ทุกจังหวัดแล้วก็สำนักงานจัดงานกรุงเทพทั้งสิบพื้นที่ในในเขตกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการยื่นที่สำนักงานของเราเนี่ยเราเปิดให้ยื่นในเวลาราชการก็คือปิดเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะครับนะฮะแต่ถ้ายื่นผ่านระบบออนไลน์เนี่ยครับก็มีสิทธิ์ยื่นได้จนกระทั่งถึงห้าทุ่มนะครับของคืนนี้นะครับครับก็เลือก
ค่ะ อืม
อืม
เอานะครับทางผู้ประกอบการหรือแรงงานต่างด้าวสะดวกช่องทางไหนก็ใช้ช่องทางนั้นนะครับครับ
ครับ ในส่วนของค่าใช้จ่ายบ้างดีกว่า
ค่ะ
ตรงนี้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับท่าน แล้วนายจ้างต้องเป็นคนออกให้กับแรงงานหรือยังไงครับท่าน
โดยโดยหลักการแล้วค่าใช้จ่ายก็จะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของแรงงานหน้าที่คนที่รับผิดชอบก็คือตัวแรงงานต่างด้าวนะครับก็จะมีใน
อืม อืม
อืม
เรื่องของค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานนะครับหนึ่งปีก็จะประมาณเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย
แล้วค่า
ค่ะ
บาท
ยื่นค่าธรรมเนียมยื่นคำขอหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ค่าธรรมเนียมการตรวจลงตาหรือการวีซ่าของตัวแรงงานก็ห้าร้อยบาทแล้ว
อ่า
ค่ะ
ในส่วนของประกันสุขภาพก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทเบ็ดเสร็จแล้วก็จะประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนายจ้างก็จะ
อืม
เขาเรียกไงฮะจะทดลองออกไปให้กับตัวแรงงานก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็น
อืม
อืม
สิ่งที่ทางนายจ้างทุกคนส่วนใหญ่ก็จะ ดำเนินการให้กับตัวแรงงานนะครับแล้วก็หักค่าจ้างเป็นเป็นรายเดือนทีเล็กทีละน้อยจนกว่าจะครบนะครับนะฮะ
ค่ะ
อ๋อออกให้ก่อนแล้วค่อยๆทยอยตัดเอาอ่า
อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายของทางลูกจ้างและนายจ้างยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยไหมคะ
อืม
สำหรับนายจ้างไม่มีครับนายจ้างเราไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไรกับนายจ้างเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของการจดทะเบียนต่ออายุเนี่ยเป็นเรื่องของการดำเนินการกับแรงงานต่างด้าวนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะ ครับผมนายจ้างเพียงแต่อำนวยความสะดวกนะครับพาแรงงานไปจดทะเบียนหรือไปต่ออายุเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ความรับผิดในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นแรงงานต้องรับผิดชอบครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็คือมีลงทะเบียนไปแล้วหกแสนกว่าคนและทีนี้ยังเหลืออีกประมาณสี่แสนกว่าคนค่ะท่าน
ครับ เกือบเกือบสี่แสนเนาะ
ตรงนี้มันจะมีปัญหาไหมคะ
เอ่อก็ประมาณ ครับก็ประมาณอ่าตอนนี้ตัวเลขนะในมือผมก็จะประมาณหกแสนกว่านะครับแต่เย็นนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นอีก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 มากพอสมควรนะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่า แต่สถานประกอบการทุกแห่งรวมถึงแรงงานต่างด้าวต้องรีบนะครับเพราะว่าระยะเวลาเหลืออีกไม่นานไม่ไม่ไม่กี่ชั่วโมงแล้ว
ครับ
ก็คงต้องเร่งดำเนินการนะครับครับ
ค่ะ
ครับสมมุติว่าไม่ทันจริงๆแล้วล่ะเอาถามในเคสที่แบบว่าไม่ไม่ทันแล้วต้องทำยังไงต่อครับสมมุติว่าเอาวันนี้พลาดไปแล้วต้องทำยังไงต่อครับท่านครับ
เออถ้าไม่ทันล่ะ
คือถ้าพลาดไปแล้วถือว่า
อืม
อ่าต้องต้องอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับต้องเดินทางออกนอกประเทศละนะครับเพราะว่าการอยู่ในประเทศไทยนี่ถือว่าการอนุญาตให้อยู่ที่ทางตรวจคนเข้าเมืองอนุญาตนั้นก็หมดสภาพไป
อื ม ครับ
นะครับการอนุญาตให้ทำงานก็สิ้นสภาพไปเช่นกัน
ค่ะ
ทางเดียวก็คือต้องเดินทางกลับออกนอกประเทศนะครับแล้วก็จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยใหม่ก็ผ่านช่องทาง
อืม
เอ็ม โอ ยู ที่เราทำความตกลงกับประเทศทั้งสี่ประเทศนี้เท่านั้นเองนะครับครับ
อืม ก็คือไปเข้าสู่กระบวนการใหม่เลยตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องประชาสัมพันธ์เร่งประชาสัมพันธ์กันแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่รีบนะ
เหลือเหลืออีกครึ่งวันนะคะ
ครับ
อ่า ค่ะ ในส่วนของการต่อใบอนุญาตปีนี้นะคะ ก็ท่านบอกว่าประมาณหนึ่งล้านคน เนาะก็อีกอีกสี่แสนคนต้องรีบแล้วนะคะอ่ะถ้าฝากท่านเชิญ
ใช่ ครับ
ครับ
ชวนเชิญชวนอีกประมาณสี่แสนคนที่ยังเหลืออยู่ในขณะนี้ค่ะ ที่ยังไม่เข้ามาต่อใบอนุญาตค่ะ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้แรงงานต่างด้าวนะครับ
อืม
ยังไงในห่วงเวลาที่เหลือนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับช่วยกัน พาแรงงานนะครับเข้าไปต่ออายุใบอนุญาตทำงานให้เรียบร้อยนะครับก็เหลืออีกหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าสะดวกที่สุดก็ยื่นผ่าน
อืม
ทาง
ออนไลน์นะครับครับ
ออนไลน์ของกรมการงานครับก็คือ e work permit dot doe dot go dot th ซึ่งจะสะดวกที่สุดแล้วก็เป็น
ครับ
ค่ะ
ระยะเวลาที่ทางผู้ประกอบการหรือแรงงานต่างด้าวสามารถยื่นได้ยาวที่สุดนะครับแล้วก็เป็นช่องทางที่ง่ายนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับก็ฝากตรงนี้นะครับนะครับ
นี่นะฮะก็สำคัญที่สุดคือ
ค่ะ
ถ้าไม่ทันจริงๆเนี่ยผิดกฎหมายทั้งตัวนายจ้าง แล้วก็ผิดกฎหมายทั้งตัวของลูกจ้างเองด้วยนี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วทางทางกระทรวงแรงงานเองจะมีการเขาเรียกว่ามีการออกไปตรวจสอบไหมคะในส่วนของการจ้างงานต่างๆในพื้นที่ต่างๆนะคะ
ใช่ ใช่ครับ คือหลังจากที่เราณวันนี้ที่มีการต่ออายุจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีการดำเนินการจัดทีมงานออกตรวจนะครับทีมสหวิชาชีพออกไปตรวจว่าสถานประกอบการต่างๆเนี่ยนะครับมีการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็เมื่อมีการตรวจแล้วเนี่ยหากพบเราก็จะดูต่อไปอีกว่าไอ้แรงงานที่เข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายพวกนี้อยู่ในลักษณะของการผู้ถูกกระทำในฐานะของ เหยื่อของการค้ามนุษย์หรือไม่
อืม
นะครับก็จะมีทีมสหวิชาชีพออกไปดำเนินการตรวจสอบและก็ดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็ฝากนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับความผิดตามกฎหมายนี้นะครับมันมีโทษปรับค่อนข้างสูง
อืม
ครับ
อยากจะฝากพี่น้อง
ค่ะ
สถานประกอบการต่างๆใช้แรงงานให้ถูกต้องตามกฎหมายรวมถึงการใช้แรงงานต่างด้าวที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้กับประเทศไทยนะครับรอดพ้นหลุดพ้นจากการเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับเดิมปัจจุบันเราอยู่ใน
ค่ะ
tier สองนะครับถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องของแรงงานต่างด้าวได้ดีนะครับโอกาสที่เราจะขึ้นสู่
ค่ะ
tier หนึ่งมันก็เป็นไปได้มากนะครับก็จะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับก็สะท้อนมาถึงเรื่องของรายได้ของประชาชนคนไทยก็จะได้เพิ่มมากขึ้นจากจากการขายสินค้าหรือส่งออกสินค้าได้มากขึ้นตรงนี้นะครับก็จะเป็น
อืม
ผลประโยชน์ทางอ้อมที่เราจะได้รับจากจากการแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสี่สัญชาตินะคะเมียนมาลาวกัมพูชาและเวียดนาม
ครับ อืม กัมพูชาเวียดนามครับ
แล้วในส่วนของแรงงานต่างด้าวประเทศอื่นๆล่ะคะ
ครับสำหรับประเทศอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นแรงงานระดับล่างนะครับขณะนี้เรายังไม่มีการผ่อนปลนหรือผ่อนผันให้นะครับเรา
อืม
อืม
มีเฉพาะแรงงานสี่สัญชาตินี้เท่านั้นส่วนแรงงานอื่นๆนะครับที่เป็นผู้ลงทุนหรือผู้บริหารระดับสูงก็เป็นไปตามขั้นตอนปกตินะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็สามารถเดินทางเข้ามาและขอรับใบอนุญาตทำงานกับกรมการจัดหางานได้เป็นปกติไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
อืม
ที่ใช้แรงงานต่างด้าวจะเป็นแรงงานระดับล่างหรือแรงงานระดับสูงก็ตามเนี่ยนะครับก็ขอให้ใช้แรงงานต่างด้าวพวกนี้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับนะฮะก็อยากจะฝากในเรื่องนี้ไว้นะครับครับ
ครับ
ค่ะ
ในช่วงท้ายครับท่านอธิบดีครับอยากให้ท่านฝากถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรายการอยู่ตอนนี้ด้วยเรื่องของการใช้แรงงาน
ค่ะ
ต่างๆนะครับโดยภาพรวมต่างๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเชิญเลยครับท่านครับ
ตอนนี้นะครับอยากเรียนนะครับว่า การผ่อนผันแรงงานอย่างที่ผมเรียนมาแต่ต้นว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายหลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีมาตรการการตรวจสอบจับกลุ่มค่อนข้างเข้มงวดนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับในใน
อืม
ในสื่อโซเชียลต่างๆที่มีการโฆษณาบอกว่าสามารถดำเนินการ จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวหลังจากนี้ได้โดยโดยถูกต้องตามกฎหมายต้องฝากย้ำเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
อืม
ค่ะ
ถ้ากรมการจัดหางานไม่ได้เป็นผู้ประกาศเชิญชวนนะครับหรือและไม่มีกฎหมายหรือมติครม.รองรับเนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ขอให้ระมัดระวังด้วยเพราะว่าเราอาจจะเป็นเหยื่อของผู้มิจฉาชีพที่ต้องการรายได้จากการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวนะครับตรงนี้ก็ฝากให้เป็นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับครับ
อืม ครับวันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับเรื่องราวข้อมูลต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องแรงงานนะฮะที่วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการต่อใบอนุญาตการทำงานนะฮะหรือว่าต่ออนุญาตใบแรงงานต่างด้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่สัญชาตินะครับกราบขอบพระคุณครับท่านสมชายมรกตศรีวรรณนะฮะอธิบดีกรมการจัดหางานครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
อืม
วันนี้ได้รับความรู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นตัวนายจ้างเอง รวมถึงลูกจ้างเอง สี่สัญชาติด้วยกันนะคะ เมียนมา ลาว กัมพูชา และเวียดนาม
ครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วที่จะมีการลงทะเบียนต่อใบอนุญาตทำงาน เพราะไม่เช่นนั้นค่ะ ผิดกฎหมายแล้วทำงานต่อไม่ได้แล้วนะคะ
ถูกผลักดันออกนอกประเทศทันที
ใช่ แล้วมีความมีความผิดทั้งต่อตัวพี่น้องแรงงานเองรวมถึงต่อนายจ้างด้วยค่าปรับไม่ใช่น้อยๆนะอ่ะอย่างค่าต่อเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จละ
อืม สูงนะ
สามพันหนึ่งร้อย บาทแต่ว่าค่าปรับนะคะสำหรับตัวแรงงานเอง
อืม
ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท
อืม
และถูกกลับด้วยนะ ไม่ได้ว่าจ่ายและทำงานต่อนะคะ
ครับ
ยังถูกผลักดันกลับ
ต้องไปเริ่มใหม่เลยใช่ไหมฮะต้องไปเริ่มต้นใหม่เลยอืม
ใช่ต้องไปเข้าคิวเข้ากระบวนการ เอ็ม อาร์ ยู กว่าจะได้กลับมาทำงานอีกก็ต้องใช้ระยะเวลานานด้วยนะคะ ในส่วนของนายจ้างเองค่ะมีค่าปรับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเสีย
อืม
สามพันหนึ่งร้อย บาทดีกว่าไหม แล้วได้ทำงานต่อด้วยนะคะ
ใช่
ได้ทำงานกันยาวๆ สบายใจกันทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะ
นี่นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะก็ยังมีเวลาถึงห้าทุ่ม
อืม อ่ะแล้วก็ อ่าทางทางออนไลน์ทางออนไลน์แต่ว่า
ยังมีเวลาถึงห้าทุ่มทางออนไลน์นะฮะของวันนี้
ถ้าหลายๆท่านก็ไม่สะดวกอ่ะ บางทีก็ไปที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศได้เลย ไปได้เลยนะคะ จนถึงเวลา สี่โมงครึ่ง สี่โมงเย็นนะคะ
ครับ
ยังมีเวลาอีกเท่าไหร่นะ ครึ่งวัน
ครึ่งวันบ่าย
อ่ายังสามารถไปกันได้นะคะ รายละเอียดก็ดูได้นะจากที่ขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะคะ
หน้าจอหน้าจอ
แล้วก็ย้ำเตือนเมื่อกี้ท่านอธิบดีท่านบอกว่าให้ระมัดระวังในส่วนของมิจฉาชีพด้วยมาหลอกลวงเผลอๆวันนี้ไม่ทัน
อืม บอก บอก ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวฉันทำให้ได้อย่างเงี้ยโพสต์อยู่ในโซเชียลมีเดีย
พรุ่ง เออเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีค่ะ
ท่านประชาสัมพันธ์ชัดเจนว่าเป็นหลอก่
ใช
ลวงเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยที่มาแอบอ้างนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าใครจะแอบทำงานต่อก็ เฝ้าระวังกันไว้ให้ดีเขามีการตรวจสถานประกอบการนะ
เขาก็จะมี หน่วยงานใช่สหวิชาชีพก็จะลงตรวจในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
หลบไม่ได้ครับก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ใช่ ยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังเดินทางไปอยู่ขณะนี้
ท่าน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 
อ่าแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาเปิดให้มาตั้งแต่ธันวาคมแล้วอะ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าปีนี้เราทันแบบเฉียดฉิวปีหน้าเราก็เร่งดำเนินการนิดนึงนะอย่าให้มันกระชั้นชิดมากเกินไปเนาะ
วันสุดท้าย
อย่าให้จนถึงวันสุดท้ายเลยบางทีคนเข้าเว็บไซต์เยอะๆอ่ะมันก็อาจจะมีหนืดมีอะไรกันบ้างนะคะจะไปโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเปิดมาตั้งแต่ธันวาคมแล้ว
<laughs> มันล่ม อืม ใช่นะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะเพราะวันนี้ก็คงจะทำงานหนักกันน้องนุ่น
นะ ใช่วันนี้คนคนเยอะทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้กับเอ่อลูกจ้างกับนายจ้างที่ต่อคิวอยู่ในตอนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่นะฮะ
<laughs> น่าจะเยอะอยู่นะคะ
ใช่ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะสิบสามกุมภาพันธ์เรื่องของการ
อ่า ใช่
ต่อใบอนุญาตการทำงานของแรงงานสี่สัญชาตินะ
ค่ะ